เรายังอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรนะครับ จังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ร่วมกับจังหวัดพิจิตรปลูกต้นไม้ในโครงการล้านกล้ามหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่บริเวณป่าชุมชน ป่าพื้นบ้านอาหารชุมชนเขาเจ็ดลูก หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร นายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยพลตรีสวัยพลการ ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ตำรวจ ทหาร กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ นักเรียนนักศึกษาวิชาทหาร ตลอดจนประชาชนชาวตำบลเขาเจ็ดลูก ร่วมกันปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กุมารีในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบ ในโครงการล้านกล้ามหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยในวันนี้ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน สองพัน ต้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นไม้พยูง พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยังได้มอบพันกล้าไม้แก่ผู้นำชุมชนจำนวน สามสิบสอง คน เพื่อนำไปปลูกขายในพื้นที่ของตนเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ครบ หนึ่งล้านต้น กระจายครอบคลุมทั่วทั้งอำเภอทับคล้อต่อไปครับ